คุณจำวันที่เราไปเที่ยวทะเลกันสองคนได้ไหม ถ้าผมรับสายในวันนั้น ตอนนี้สองคนนั้นเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่
หมอสัญญานะ ว่าหมอจะพาหนูกลับบ้านให้ได้
มีตัวระเบิดมาครับ
ผมคิดไม่ออกจริงๆเลยคุณ ว่าจะทำยังไงให้ผู้ป่วยมีโอกาสรอดชีวิตให้ได้มากที่สุด
คนเราทุกคนเนี่ย วันหนึ่งก็ต้องตายเหมือนกันหมด
ค่าแซดเก้าสิบแล้วค่ะคุณหมอ
ระดับอาจารย์ถ้าไปเนี่ยคงได้ค่าตอบแทนสูงมากๆ
ผมว่าผมรวยแล้วนะเงินข้าราชการคนอื่นอาจจะมองว่าน้อย แต่สำหรับผมเนี่ยมันเยอะมาก
ต่อให้แม่น้ำอีกสิบสาย หรือภูเขาอีกสิบลูกมาขวางกั้นประเทศของเราเนี่ย แต่ลมหายใจของคนเราเนี่ย ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้หรอกนะ
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบ
อย่าเฝ้าเบิดไฟด้วยคุณหมอ
ตอนนี้ผมได้เครื่องช่วยหายใจที่จะไปให้คนไข้ชาวลาวไปใช้ที่ลาวแล้วนะพี่
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคง
ปฐมพยาบาลออนไลน์ ขอบคุณคุณมากนะคะ
ปฐมพยาบาลออนไลน์
แสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยัง
หมอเก่งๆถูกซื้อตัวไปหมดแล้วใครจะอยู่รักษาเขา
แสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย